ทำไมเราถึงผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะการเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบขนส่งที่ยั่งยืนนั้นสำคัญมากเพียงไม่กี่วันก่อน Elon Musk ได้ประกาศข่าวที่ทำให้ทุกคนพูดถึงเขาได้บอกไปถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่กำลังจะมาถึงสิ่งที่อาจพลิกโฉมโลกของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างสิ้นเชิง และใช่แล้วกลับมาที่เทสลาอีกครั้งหลายคนคิดว่าเทสลาประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขากำลังทำงานลับๆเพื่อสร้างเครื่องยนต์ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนเครื่องยนต์นี้เร็วแค่ไหน และจะพลิกโฉมอุตสาหกรรม อี วี ทั้งหมดอย่างไรมาร่วมติดตาม นวัตกรรมสุดล้ำแห่งศตวรรษนี้บทบาทของ Elon Musk ในการเปลี่ยนแปลงของเทสลากัน ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงบริบททั้งหมดคุณรู้หรือไม่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ มียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกมากกว่า สิบ ล้านคันจริงอย่างที่ว่า เห็นได้ชัดว่าในขณะที่ผู้คนจำนวนมากดูเหมือนจะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นในช่วงหลังๆนี้แต่เทสลาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นคู่แข่งที่เก่งที่สุดในการแข่งขันเพื่อปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการนำเทคโนโลยีขั้นสูงและดีไซน์ที่ล้ำสมัยมาใช้ บริษัทสามารถสร้างชื่อเสียงระดับโลกขับเคลื่อนผลประโยชน์ของผู้คนจากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ความสนใจเหล่านี้และการตอบรับอย่างรวดเร็วของรถยนต์ไฟฟ้า Tesla อี วี คือสิ่ง ที่นำไปสู่การตระหนักว่า Tesla กลายเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าเชื่อถือที่สุดในอุตสาหกรรมทันทีที่เราคิดว่า Tesla ได้ก้าวสู่จุดสูงสุด ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า พวกเขากลับสร้างความตกตะลึงและนิยามเรื่องราวใหม่ โดยกล่าวว่า ยังมีสิ่งที่น่าติดตามอีกมากมายเรื่องนี้ปรากฏชัดเจนในเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่ Elon Musk มหาเศรษฐีและ ซี อี โอ ของ Tesla เปิดตัวเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถยนต์ Tesla รุ่นต่อไปที่พร้อมออกสู่ท้องถนนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกเครื่องยนต์นี้ไม่เหมือนอะไรที่คุณเคยเห็นมาก่อน อีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าภายใต้การนำของมัสก์เทสลายังคงท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ต่อไป ถึงแม้จะยังยากที่จะบอกว่าอนาคตที่ Tesla อี วี จะครองท้องถนนจะเป็นอย่างไร แต่เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งอนาคตแล้วฟังดูน่าตื่นเต้นดีแต่ Tesla มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เผื่อใครยังไม่รู้ต้นกำเนิดของพวกเขาย้อนกลับไปในปี สองพันสาม ซึ่งตอนนั้นวิสัยทัศน์ในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าแทบจะเป็นไปไม่ได้ในเวลานั้น มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่กล้าจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่รถยนต์ไฟฟ้าจะเข้ามาครองตลาด ไม่ต้องพูดถึงการเข้ามาของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง แต่วันนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้ว ต่างจากที่หลายคนเชื่อกัน Elon Musk ไม่ใช่ผู้ก่อตั้งเทสลาก่อตั้งโดยวิศวกร มาร์ติน เอเบอร์ฮาร์ดและมาร์ค ทาเพนิง ผู้ซึ่งมองหาหนทางให้รถยนต์ไฟฟ้าแซงหน้ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน เมื่อพิจารณาถึงความพร้อมของชิ้นส่วนและอุปกรณ์ในขณะนั้นทั้งสองบริษัทก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีอย่างไรก็ตาม สถานการณ์เริ่มสดใสขึ้นเมื่อ Elon Musk เข้ามาร่วมทีมในปี สองพันสี่ ในขณะนั้นอีลอนกำลังมองหาบริษัทที่จะลงทุนและเทสลาก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่น่าจับตามอง หลังจากลงทุนไปเขาก็กลายเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งของเทสลาซึ่งทำให้เขาได้หุ้นจำนวนมากที่สุดของบริษัท และได้เป็นประธานกรรมการบริษัทด้วยเงินทุนที่ Elon Musk ทุ่มลงไปเพื่อทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงเทสลาจึงประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ครั้งแรกในปี สองพั พันแปด ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงชื่อ Roadster นับเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้บริษัทเป็นที่รู้จักแม้จะก้าวกระโดดครั้งใหญ่ แต่ผู้ก่อตั้งเดิมก็อยู่ได้ไม่นานในปีเดียวกันนั้น หลังจากที่เอเบอร์ฮาร์ดและทาเพนิงลงจากตำแหน่ง Elon musk ก็เข้ามารับช่วงต่อจากเทสลาโดยสมบูรณ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อพลิกโฉมอุตสาหกรรมยานยนต์ และถ้าคุณติดตามเทสลามาระยะหนึ่งคุณคงจะเห็นด้วยว่าเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีภายใต้การนำของเขาเทสลาเติบโตจากสตาร์ทอัพรถยนต์หรูสู่ผู้ผลิตรถยนต์ตลาดมวลชนอย่างเต็มตัวและด้วยความเร็วที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะเป็นขีดจำกัดของบริษัท เอาละมาพูดถึงกันว่าเทสลามาไกลแค่ไหนแน่นอนว่า Roadster ถือเป็นรถรุ่นใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่รถที่ใครๆก็อยากได้ทุกอย่างเริ่มร้อนแรงขึ้น เมื่อเทสลาเปิดตัวโมเดล S ในปี สองพันสิบสอง มันเป็นรถที่น่าทึ่งและน่าประทับใจอย่างยิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คน ความสำเร็จครั้งนั้นปูทางไปสู่การเปิดตัวโมเดล สาม และในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้เปิดตัวโมเดล S Plaid สมรรถนะสูงรถเหล่านี้ไม่ได้แค่ยอดเยี่ยมเท่านั้น พวกเขาประสบความสำเร็จทางการค้าอย่างมหาศาล และสร้างความประหลาดใจให้กับโลกอย่างมาก แต่หากมีโมเดลหนึ่งที่ทำให้เทสลาก้าวสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการรถยนต์ไฟฟ้านั่นก็คือ Cybertruck สำหรับรถบรรทุกแล้ว มันทำได้มากกว่าแค่บรรทุกของ พลังอันน่าทึ่งฟีเจอร์ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นกว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ หลังจากที่เทสลาล่มสลายไปแบบนั้น คุณคงคิดว่าพวกเขาจะปกป้องเทคโนโลยีนี้ไว้เป็นความลับของรัฐแต่เปล่าเลย Elon musk พลิกบทบาทแทนที่จะล็อกทุกอย่างเขากลับเปิดสิทธิบัตรของเทสลาให้ใครๆก็ใช้ได้ โดยไม่โดนฟ้องร้องพูดถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างสิ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความกล้า แต่มันเป็นวิธีของมัสก์ที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่การทำกำไรเขาต้องการมีบทบาทสำคัญในการเร่งการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้า และผลักดันให้โลกหันมาใช้พลังงานสะอาด จะพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับสไตล์การเป็นผู้นำที่แหวกแนวของเขาแต่คุณต้องยอมรับว่ามันได้ผลพูดถึงการเร่งรีบ Elon musk ดูเหมือนจะไม่รู้ว่าการหยุดพักหมายถึงอะไรเขากำลังยุ่งอยู่กับการสร้างโรงงานกิกาแฟคทอรี่ขนาดยักษ์ย้ายเพื่อเร่งการผลิตแบตเตอรี่ และโครงการโซลาร์ที่ว่ากันว่าจะกลายเป็นผู้เล่นหลักในการขับเคลื่อนรถยนต์ของเทสลาด้วยพลังงานสะอาด และพลังงานหมุนเวียน และในยามที่คุณคิดว่าเทสลาไม่สามารถทะเยอทะยานไปมากกว่านี้ได้แล้ว พวกเขากลับได้เปิดตัวเครื่องยนต์ดีไซน์ใหม่ ที่อาจพลิกโฉมอุตสาหกรรมรถยนต์ไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่แค่เรื่องใหม่ มันดูดันดูดันและแตกต่างจากอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนคำถามสำคัญคือเทสลาทำได้อย่างไร และเครื่องยนต์อันปฏิวัติวงการนี้มีความหมายต่ออนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไร รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น เพราะคุณกำลังจะได้สัมผัสกับอัจฉริยภาพทางวิศวกรรมอันน่าทึ่งเชื่อเราเถอะว่ามันจะยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกจากนี้ เครื่องยนต์ที่ทำให้วงการรถยนต์ไฟฟ้าต้องตะลึงเมื่อเปรียบเทียบรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันกับรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อไม่กี่ปีก่อน จะเห็นได้ชัดว่ารูปลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าเหล่านี้มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยเหนือกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินแบบดั้งเดิมในโลกยานยนต์อย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังเร็วกว่ารุ่นเก่ามาก เคยสงสัยไหมว่าทำไม ถ้าเคยสงสัยก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะเครื่องยนต์จริงอยู่ที่พวกมันดูเท่กว่ารุ่นก่อนมากแต่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นภายในเครื่องยนต์ อี วี เหล่านั้น อันที่จริงแล้วมอเตอร์ อี วี รุ่นแรกๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้ ก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ใช้ระบบไฟกระแสตรงแบบเรียบง่ายที่มีระยะทางและกำลังไฟฟ้าจำกัด เครื่องยนต์เหล่านี้แม้จะเป็นเครื่องยนต์พื้นฐาน แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดอย่างไรก็ตาม ในยุคนั้นเครื่องยนต์เหล่านี้ไม่ได้สร้างผลกระทบมากนัก เนื่องจากเครื่องยนต์สันดาปภายในครองตลาดรถยนต์ทั่วไป เมื่อเครื่องยนต์ อี วี เริ่มได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เทสลาได้ก้าวข้ามขีดจำกัดด้วยความก้าวหน้าของมอเตอร์เหนี่ยวนำไฟฟ้ากระแสสลับการมาถึงของอินเวอร์เตอร์อัจฉริยะทำให้มอเตอร์ เอ ซี มีขนาดเล็กลงแข็งแกร่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนวัตกรรมต่างๆ เช่นระบบเบรกแบบ Regenerative เครื่องยนต์เหล่านี้สามารถประหยัดพลังงานและเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้พลังงานในรถยนต์ได้ น่าทึ่งใช่ไหม ปัจจุบันเครื่องยนต์ อี วี ก้าวไปอีกขั้นอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร พี เอ็ม เอส เอ็ม และมอเตอร์ฟลักซ์แนวแกนขั้นสูง พี เอ็ม เอส เอ็ม เหล่านี้คือสิ่งที่หลายบริษัทต่างไว้วางใจ เพื่อมอบแรงบิดอันทรงพลังและประสิทธิภาพที่ อี วี ต้องการเพื่อเร่งความเร็วบนท้องถนนเมื่อเวลาผ่านไป แม้ว่าเครื่องยนต์สมัยใหม่เหล่านี้จะน่าเชื่อถือมากขึ้นแต่เทสลาก็ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยการออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ ที่มีโรเตอร์คาร์บอนเคลือบลายตาราง นี่แสดงให้เห็นว่าเทสลากำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของเครื่องยนต์รุ่นเก่าอย่างไรเครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบมาสำหรับรถยนต์เทสลารุ่นต่อๆไป และพิสูจน์ให้เห็นว่าบริษัทให้ความสำคัญกับความเร็ว และประสิทธิภาพในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง คุณอาจสงสัยว่าเครื่องยนต์ใหม่นี้สร้างความแตกต่างอะไรได้บ้าง นวัตกรรมสำคัญ คือการใช้คาร์บอนไฟเบอร์เสริมแรงในโรเตอร์ การอัปเกรดนี้ช่วยเพิ่มทั้งความทนทานและประสิทธิภาพ โดยรวมโดยทั่วไปแล้วโรเตอร์และมอเตอร์ไฟฟ้าจะใช้โลหะเช่นทองแดงและเหล็ก ซึ่งทำงานได้ดีแต่ต้องรับมือกับความเครียดทางความร้อน และเชิงกลที่ความเร็วสูงมากได้ยากโรเตอร์หุ้มคาร์บอนของเทสลาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยการเพิ่มปลอกหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแรงทนทานรอบด้าน ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความทนทาน อย่างไรก็ตามคุณต้องรู้ว่าการหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นี้ไม่ใช่แค่ชั้นป้องกันเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยให้โรเตอร์สามารถทนต่อแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางที่รุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมระหว่างการผลิต หากคุณคิดว่าโรเตอร์นี้จบแค่นั้น คุณคิดผิดแล้ว คาร์บอนไฟเบอร์มีน้ำหนักเบามากจนเกือบลดน้ำหนักรวมของมอเตอร์ลงครึ่งหนึ่ง ทำให้คนคนเดียวยกได้ง่าย น้ำหนักเบานี้จะช่วยให้รถยนต์เร่งความเร็วได้เร็วขึ้น ซึ่งเราเห็นได้อยู่แล้วในรถยนต์ Plaid ของเทสลาที่ใช้เครื่องยนต์นี้ นอกจากนี้ปลอกคาร์บอนไฟเบอร์ยังหดตัวแน่นเมื่อเย็นตัวลง การทำเช่นนี้จะช่วยโหลดโรเตอร์ล่วงหน้า และช่วยให้โรเตอร์ยังคงรักษาความแข็งแรงของโครงสร้างไว้ได้แม้ขณะใช้งานหนัก ผลลัพธ์ที่ได้จากความแม่นยำทางวิศวกรรมนี้คือการส่งมอบประสิทธิภาพสูงสุดของรถยนต์ไฟฟ้า โดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพหรือความทนทานแต่อย่างใดอันที่จริง โรเตอร์ที่หุ้มด้วยคาร์บอนของ Plaid ช่วยให้มอเตอร์สามารถทำความเร็วรอบได้เกิน สองหมื่น รอบต่อนาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างหายากสำหรับแบรนด์ต่างๆ ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ความสามารถความเร็วสูงนี้แทบจะเหมือนกับที่คุณคาดหวังได้จากอัตราเร่งของรถขอบอกเลยว่าตัวเลขเหล่านี้มันเหลือเชื่อมาก Tesla Model S Plaid ซึ่งใช้เครื่องยนต์ตัวนี้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สอง วินาที คุณคิดว่ามีรถยนต์ไฟฟ้ากี่คันที่วิ่งได้เร็วขนาดนี้ นอกจากรุ่น Lucid Air Sapphire ของ Lucid Motor แล้วก็ไม่มีใครเทียบได้ นี่แสดงให้เห็นถึงความหายากของสมรรถนะของเครื่องยนต์นอกจากความเร็วที่เหนือชั้นแล้ว ประสิทธิภาพของมอเตอร์ยังช่วยให้รถวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้น โดยไม่สิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไป ช่วยลดความลังเลในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากต้องคอยหาพลังงานอยู่เสมอ เครื่องยนต์รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่งอรุณใหม่ของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี อย่างไรก็ตามปัญหาคือ การบรรลุถึงระดับฝีมือเช่นนี้ ด้วยการผสมผสานคาร์บอนเข้ากับโรเตอร์นั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก คาร์บอนไฟเบอร์และโลหะอย่างทองแดงและเหล็กมีอัตราการขยายตัวทางความร้อนที่แตกต่างกัน ซึ่งหมายความว่าวัสดุเหล่านี้จะขยายตัวและหดตัวในอัตราที่แตกต่างกันภายใต้ความร้อน ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าปลอกคาร์บอนไฟเบอร์จะยังคงยึดติดแน่นแม้ภายใต้ความร้อน และแรงกดดันสูงของเครื่องยนต์ จึงจำเป็นต้องมีการออกแบบและทดสอบวัสดุอย่างพิถีพิถันแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ทีมวิศวกรของเทสลายังต้องคิดค้นวิธีการใหม่ ในการหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยความแม่นยำสูง ด้วยความช่วยเหลือของ Machine Learning และหุ่นยนต์ขั้นสูง แอปพลิเคชันนี้จะช่วยขจัดข้อผิดพลาดใดๆในระหว่างกระบวนการหุ้มทำให้มั่นใจได้ว่าความสมบูรณ์ของโรเตอร์จะไม่ถูกกระทบ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการนำโรเตอร์หุ้มคาร์บอนไฟเบอร์ที่วางแผนไว้มาใช้กำลังจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรม ด้วยการตัดสินใจเรื่องสิทธิบัตรแบบ Open Source ของมัสแบรนด์อื่นๆ สามารถเริ่มผลิตโรเตอร์หุ้มคาร์บอนได้มากขึ้น หากพวกเขาสามารถค้นพบความชาญฉลาดทางวิศวกรรมเบื้องหลังเมื่อทำได้ ก็มีโอกาสที่จะมีรถยนต์ไฟฟ้า อี วี รุ่นที่ราคาไม่แพงออกมาสู่ตลาด ความจริงแล้ววิสัยทัศน์นี้ไม่ได้ไกลเกินจริงเลย มันใกล้เข้ามามากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้เสียอีก และด้วย Elon Musk ที่อยู่แถวหน้าของเรื่องทั้งหมดนี้ เชื่อเถอะว่าเรากำลังจะได้รับเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน ระหว่างการเปิดตัวเครื่องยนต์ชายคนนี้ ยังให้คำมั่นกับเราเล็กน้อยด้วย เขามองว่าเครื่องยนต์นี้เป็นก้าวกระโดดสู่อนาคตท้าทายรากฐานของสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปได้ ความเชื่อมั่นอันแรงกล้านี้เองที่ทำให้เขายกย่องมอเตอร์รุ่นใหม่นี้ว่า เป็นตัวพลิกเกมขณะกล่าวสุนทรพจน์ต่อสาธารณชน มัสกล่าวว่าลองจินตนาการถึงมอเตอร์ที่สามารถให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบ พร้อมกับลดขนาดและน้ำหนักลง หนึ่งในสาม คำกล่าวนี้เป็นการสรุปความสามารถทั้งหมดของเครื่องยนต์ขณะเดียวกัน เขาอาจจะอวดอ้างเล็กน้อยหวังว่าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ จะสามารถไล่ตามทันได้ โดยเร็วที่สุดแต่ใครจะไปคิดล่ะ แน่นอนว่าระหว่างการเปิดตัวผู้คนต่างสงสัยว่า จะสามารถผลิตเครื่องยนต์ที่ออกแบบอย่างซับซ้อน เช่นนี้ออกมาเป็นจำนวนมากได้หรือไม่อย่างไรก็ตามมัสสามารถไขข้อสงสัยเหล่านี้ได้อย่างตรงจุดโดยกล่าวว่าเทสลาควบคู่ไปกับโรงงานกิกาแฟคอทอรี่แบบบูรณาการจะต้องทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ แต่มัสไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขายังคาดการณ์ถึงนัยสำคัญในวงกว้างของมอเตอร์อีกด้วย เขาเชื่อว่าสิ่งนี้อาจปูทางไปสู่นวัตกรรมในอุตสาหกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากยานยนต์ ตั้งแต่การบินไปจนถึงพลังงานหมุนเวียน แม้จะยากที่จะเข้าใจว่าจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรแต่ก็ไม่ใช่ความเป็นไปได้ที่จะตัดทิ้งไปได้ เมื่อมัสก์กล่าวสุนทรพจน์จบคำกล่าวอ้างของเขาก็ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าแล้วสำหรับคู่แข่งแล้วนี่ไม่ใช่แค่การปลุกให้ตื่นแต่มันคือความท้าทายที่พวกเขายินดีจะรับมืออย่างยิ่งถึงกระนั้น มาตรฐานก็ยังค่อนข้างสูง พร้อมกับความไม่แน่นอนมากมายทำให้เกิดคำถามว่ามอเตอร์ Plaid ประสบความสำเร็จก้าวกระโดดเหนือคู่แข่งมากเพียงใด แท้จริงแล้วณขณะนี้เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานปัจจุบันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าคู่แข่งเพียงรายเดียวที่สามารถต่อกรกับ Tesla Model S Plaid ได้ก็คือ Rivian อาร์ หนึ่ง ที และ Lucid Air อย่างไรก็ตามปัญหาคือถึงแม้ว่าแบรนด์เหล่านี้จะค่อนข้างเร็ว แต่ก็ไม่สามารถเทียบชั้นเทสลาในด้านประสิทธิภาพการขับขี่ระยะไกลได้ นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้มอเตอร์ Plaid โดดเด่นกว่าดังนั้นหากแบรนด์อื่นๆ เหล่านี้ไม่สามารถหาวิธีลดการใช้พลังงานลงได้ในขณะที่ยังคงรักษากำลังขับสูงสุดไว้ได้พวกเขาอาจไม่มีทางเอาชนะเทสลาได้ เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้ว เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับรถยนต์ รุ่นยอดนิยมจากผู้ผลิตรถยนต์อย่าง Ford และ จี เอ็ม ซึ่งยังคงประสบปัญหาเรื่องระยะทางวิ่ง ซึ่งแบตเตอรี่อาจใช้งานได้ไม่นานพอต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวนี่จึงเป็นโอกาสให้พวกเขาได้แก้ไขข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของมอเตอร์ Plaid เทสลาสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของระยะทางที่รถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ด้วยการชาร์จเพียงครั้งเดียว มอบระยะทางการขับขี่ที่ไกลขึ้นโดยไม่กระทบต่อกำลังเครื่องยนต์ พวกเขาก็ทำได้เช่นกันถึงอย่างนั้น ก็มีบางประเด็นที่เกี่ยวข้อง หากเทคโนโลยีนี้พิสูจน์ได้ว่าสามารถปรับขนาดได้ก็อาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในวงกว้างบังคับ ให้ผู้ผลิตรายอื่น ต้องปรับตัวในทางกลับกันหากแบรนด์ใดบังเอิญตกอับในอุตสาหกรรม พวกเขาอาจไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องปิดโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าของตนในระยะเวลาที่เหมาะสม เมื่อเวลาผ่านไป เราจะได้เห็นการผสานเทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งจะกลายเป็นมาตรฐานทั่วทั้งอุตสาหกรรม และเมื่อถึงเวลาอันควร ด้วยประสิทธิภาพที่ยั่งยืนที่ดีขึ้น ตามที่คาดการไว้เราอาจได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งบนสนามแข่งด้วยซ้ำ เอาละมันจะน่าทึ่งขนาดไหนกันเชียว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คงเป็นเพราะ Elon Musk เทสลาและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของพวกเขาที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด เพื่อไปให้ถึงสิ่งที่เหนือความคาดหมาย วิศวกรของเทสลายังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์แบบที่สุด ด้วยการปรับปรุง และพัฒนาระบบส่งกำลัง ดูเหมือนว่าโรสเตอร์รุ่นใหม่ จะเป็นสิ่งที่จะนำพายุคสมัยใหม่ เข้ามาแต่อย่าลืมว่าตัวเลขประสิทธิภาพพื้นฐานของมอเตอร์ Plaid ก็ลดลงไปแล้ว มันแค่การทำให้วิสัยทัศน์ในรุ่นใหม่เป็นจริงดีไซน์ใดจะดีไปกว่าโรสเตอร์หากโรเตอร์ไฟเบอร์หุ้มคาร์บอนถูกประสานเข้ากับโรสเตอร์รุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว สมรรถนะของรถก็น่าจะเหนือชั้น เรากำลังพูดถึงความเร็วพละกำลัง และประสิทธิภาพที่รวมอยู่ในหนึ่งเดียว ไฮเปอร์คาร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าไม่เคยพบเห็นมาก่อนลองนึกภาพดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไร นั่นหมายความว่าโรสเตอร์จะเป็นคู่แข่งของไฮเปอร์คาร์เครื่องยนต์สันดาปภายในแบบดั้งเดิมอย่าง Bugatti Chiron และ Koenigsegg Jesko ซึ่งได้สร้างมาตรฐานใหม่ด้านความเร็วสูงสุดในโลกของซูเปอร์คาร์แต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมว่าการควบคุมรถเทสลาขณะขับขี่นั้นง่ายดายเพียงใด ความจริงแล้วระบบบังคับเลี้ยวของรถยนต์เทสลาถือเป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดในปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อรวมเข้ากับระบบนี้แล้ว เราจึงคาดหวังได้เลยว่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกที่ทั้งเร็วและทรงพลัง พร้อมความสามารถในการส่งกำลังจากมอเตอร์แพลไปยังล้อทั้งสี่โรสเทน่าจะมอบการยึดเกาะถนน และการควบคุมที่เหนือชั้น มอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้น ทั้งในสนามแข่งและบนถนนโล่ง คำถามคือแบรนด์ดังเหล่านี้จะสามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ทันเวลาและเริ่มเปลี่ยนโมเดลรถยนต์ของตนให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ ลองคิดดูสิเราต้องยอมรับว่ามันเป็นข้อเสนอที่น่ากังวลใจอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นอย่าแปลกใจในอนาคตเมื่อคุณเริ่มเห็นรถสปอร์ตคันโปรดของคุณที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในกลายเป็นรถวินเทจ ในขณะที่เทสลายังคงผลักดันและทลายขีดจำกัดของเทคโนโลยี และสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้สูงที่เทสลาอาจเผชิญกับความท้าทายทางกฎหมาย และข้อบังคับในอนาคต ทำไมน่าเหรอ ก็สมเหตุสมผลอยู่หรอก เพราะรถของพวกเขายกเลิกข้อจำกัดความเร็วไปแล้ว ถึงแม้ว่าการขับรถยนต์ความเร็วสูงแบบพุ่งทะยานผ่านอากาศจะดูเท่ดี แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ปลอดภัยนักเมื่อต้องขับรวมกับผู้ขับขี่คนอื่นๆ บนท้องถนน และคนเดินถนนก็เช่นกันยิ่งไปกว่านั้น การนำเทคโนโลยีล้ำสมัยของเทสลามาใช้ในวงกว้างมากขึ้นเช่นรถยนต์แพลอาจจำเป็นต้องให้หน่วยงานกำกับดูแลทบทวน เรื่องการปล่อยมลพิษ กรอบการทดสอบโครงสร้าง การประกันภัย และแม้แต่การวางแผนโครงสร้างพื้นฐานเสียใหม่ ถึงอย่างนั้นบริษัทก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องร่วมมือกับผู้กำหนดนโยบายควบคู่ไปกับการรักษาความได้เปรียบด้านนวัตกรรมในอุตสาหกรรม ณ ขณะนี้สิ่งหนึ่งที่บริษัทคาดหวังคือเอกสารจำนวนมากอย่างไรก็ตามเราไม่คิดว่า Elon musk จะจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ นับวันยิ่งไร้จุดจบอีลอนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขามีความสามารถที่จะสร้างความแตกต่าง ในทุกอุตสาหกรรมที่เขาเข้าไปมีส่วนร่วม ดังนั้นวันจันทร์นี้จึงอาจเป็นวันจันทร์ธรรมดาธรรมดาในออฟฟิศ ขณะที่เทสลายังคงเดินหน้าปฏิวัติวงการยานยนต์ ภายใต้การนำของ Elon musk เรามั่นใจได้ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่ในมือของทุกคน ขอให้เราภาวนาให้บริษัทนำพาเราเข้าสู่ยุคอนาคต ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่รวดเร็วยิ่งขึ้น ที่ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าครองถนน คุณคิดอย่างไรกับเครื่องยนต์ใหม่ของเทสลาคุณคิดว่าเครื่องยนต์นี้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะกำหนดมาตรฐานใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรมยานยนต์ได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ เราอยากให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเรา และอย่าลืมคลิกวิดีโอถัดไปที่แสดงบนหน้าจอของคุณ คุณจะเพลิดเพลินไปกับมัน